มาหมูสามเที่ยวสามสี่รอบมา สีแดง
สวัสดีครับเอกรถบ้านนะครับวันนี้มาพบกับ Mazda นะครับ Mazda สาม ปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับ
โอ้ไม่แขวน
ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ คนซื้อต้องไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ คนค้ำประกันสามารถติดได้นะครับ ตัวรถอยู่หลังเซฟวันโคราชนะครับ
ส่วนหลังไม่สั่นรถเล่น
เอารูปหนูลงในเฟซบุ๊กทำไม
ตอนไหน
โอ้โหอ่ะกินกันเนี่ยมึงพม่าตีเชิงไก่อยู่บ้านยางไม่กัน
สภาพสวยเดิมๆนะครับ เป็น Mazda สามห้าประตู
แล้ว แพ้มา มาตัว
ข้างในเป็นเบาะหนังนะครับ
เอาใส่เลยขึ้นป้ายตีกันมา ต่อห้าสี่เขาก็ลองมันสี่หมื่นแค่เขาอันกันหน่อย
เงื่อนไขคนซื้อต้องไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ คนค้ำประกันสามารถติดได้นะครับ ใช้เงินออกรถ ห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย นะครับ
เดียวพอกูก็มีเคยโดนนี้คนละสี่ห้าร้อย ห่วย ก็ได้ห้าพัน ห่วยดีเขาไม่ให้มาห้าพัน
ผ่อน สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ถ้าลูกค้ามีเครดิตนะครับ ไม่เคยผ่อน อะไรมาก่อน ถ้าคนไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อนนี่ต้องใช้คนค้ำประกันหนึ่งคนนะครับ ถ้าคนเคยมีเครดิตมาก่อนประวัติดีไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ ตัวรถทุกคันมีรับประกันหลังการขายให้นะครับ สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับ สามเจ็ดเจ็ด สองสองสองห้า นะครับ เอกโคราชรถบ้านมือสอง สวัสดีครับ